เรื่องมาดี เกิดมาเป็นแค่สำรอง ได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่พวกเขา โอ้นอนสังมาเด้อยังไงสิได้ไปว่าเขาสี่คักคักสี่คนคักคักแอบมาพวกเขา นอนร้องไห้ทุกวัน
สวัสดีค่ะ Dobro jutro จากสโลเวเนียนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลยาชาแนลชนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งค่ะมื้อนี้มาเว้าเรื่องหยังวะติ อ่าหลายคนก็สิเห็นคลิปเนาะจ้ะเนาะแม่ใหม่พัชรีเนาะจ้ะมาเล่น concert อยู่เยอรมันช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็น่าสิมีงานก็สิมีไผแหน่ใหม่เอ้ยใหม่พัชรีก้องห้วยไร่ใครอีกคนนะ อ่าลำเพลินวงศกรเนาะ คนหลายแห้งพี่น้องมืดฟ้ามั่วดิน เป็นงานหยังวะตีไอ งานของเขยลาวเพิ่นจัดเทศกาลคล้ายๆตลาดไทย festival แล้วพี่น้องคนหลายแห้งเราเจ้าภาพ ใหญ่ใจสปอร์ต เปิดให้เบิ่งฟรีเด้บ่ได้เก็บบัตรเด้จ้าคนนี่โอ้ยข่อยว่าแม่นอัน concert ฝรั่งบียอนเซ่พุ่นละวะคนนี่บักหลาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็สิมีอีกซุ่มหนึ่งพี่น้อง ซุ่มใดวะติ ซุ่มพวกคนดีเกิดพร้อมพระพุทธเจ้า ฉันเป็นคนดีนั่นน่ะ อืมมือถือสากปากถือศีลนั่นน่ะ ให้ข่อยเว้าเนี่ยข่อยคันแข้ว วิพากษ์วิจารณ์ว่าใหม่พัชรีแต่งตัวไม่เหมาะสมว่าสัน โอ้ยข่อยเมีย กินกาแฟแก้กลุ้ม เพลียน้ำความคิด เพลียน้ำสมองนะจ๊ะ อืม เขาเป็นนักร้อง พี่น้องเขาเป็นนักร้องเขาทำการแสดง หมู่เจ้าหูจักคำว่า อันผู้วิจารณ์น่ะนะ ผู้ว่าเขาแต่งตัวบ่เหมาะสมนั่นจ้ะ เจ้าหูจักคำว่า performance outfit ไหม เข้าใจคำนี้ไหม performance costume แปลว่า ไอ้สุดสำหรับการแสดงสำหรับการโชว์เขาก็ทำถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะ เธอสิเอาหยัง เธอสิให้สาวนุ่งไทยอะไรนะ นุ่งไทยสบายเฉียง ขึ้นไปเต้นเดาเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อทั้งเวทีติดจ้า ตั้งสตินิดนึง เขามาโชว์นะคะ เขาต้องทำยังไงก็ได้ให้ดึงดูดผู้คนสนใจ การร้องการรำการแสดงทั้งเวทีเอิญแขกเขามาในเมื่อเจ้าภาพผู้เพิ่นเสียเงินเป็นล้านเพิ่นยังบ่ได้ว่าหยังเธอเป็นไผมีหน้าที่เบิ่งกะเบิ่ง บ่มักกะบ่ต้องเบิ่งบ่มักกะบ่ต้องไป เห็นคลิปมากกะเลื่อนผ่านบ่แม่นว่าโอ้ยฉันเติมเน็ตฉันมีเงินเติมเน็ตกูคอมเมนต์ด่ามันดีกว่าโอ้ยไม่ชอบแต่งตัวไม่สวย แต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะโป๊ะ เธอคิดผู้เดียวหรือเปล่า อืม บัดที่ซุ่มเธอนั่น หันกวาดสายตาไปรอบๆเลยจ้ะ ใส่เสื้อยืดยุ่ยๆจังเสียเสื้อยืดจังเสีย ใส่กางเกงบอลน่ะนะลงสระว่ายน้ำโดดตุ่มๆ อันนั้นน่ะสมควรถูกด่า ไม่ถูกกาลเทศะ หมู่เจ้าต้องหูก่อนเด้อ เออเว้านี่คือส่งเขียดเถอะเนาะเออบอบอพี่น้องอันข่อยก็เป็นประมาณนี้ล่ะเออข่อยก็วิจารณ์อีหลีเนาะ เจ้าสมควร ติติงพวกนั้นบอซุ่มใส่เสื้อยืดกับสีซูนให้ข่อยได้ป่ะนี่เอาแล้วแต่ไม่ได้แคร์นะจ๊ะมันคือเรื่องจริงนะคะ เขามีชุดมีแต่ละอย่างให้มันเหมาะสมกับเวลาสถานที่แม่ไม่เล่ากับขึ้นแสดงทั้งเวที ทุกคนสนุกสนานนะ ทุกคนไปเวทีข่อยเบิ่งคลิปเขากันยังม่วน เออ แต่ว่าอีซุ่มวิพากษ์วิจารณ์เขานี่เขาก็บ่เข้าใจว่า เธอคิดอะไรอยู่ เธอต้องการอะไรจากสังคมนะจ๊ะ เธอต้องการอะไรจากสังคม มันคือชุดของการโชว์การแสดงนะคะ คนอื่นเขาสื่นส้มตื่มตื่ม ว่าถึกใจเธอ เขาแค่อยู่บ่ เขาไม่ได้แคร์เขาไม่ได้แคร์แต่อยากให้เปิดตาเปิดใจนะคะ มันคือการแสดงมันคือศิลปะเสื้อผ้าชุด อะไรมันคือศิลปะ เจ้าต้องมองศิลปะให้ขาดบ่ขาดกับเอากระดานชนวนนะมาวาด อืม สองพันยี่สิบห้าถ้าความคิดเจ้ายังคือสมัยวาดกระดานชนวนเขาก็บ่รู้ว่าสิอธิบายให้หมู่เจ้าฟังจังใดเนาะอันผู้บ่แม่นว่าหมู่เจ้าทั้งเบิดเด้อจ้า เอฟ ซี ผู้น่ารักผู้เข้าใจเพิ่นก็มีอยู่ คือออกมาเว้าเกาะกระแสติเออ แม่นถูกต้องทำไม แต่ว่า ถ้าเรื่องไหนถ้าจะเกาะกระแสถ้าไม่อินมันก็พูดไม่ได้บ่พี่น้องมันสิติดมันสิคัดมันสิเออใดๆนะคะ เออ ก็คือความคิด ช่องของข่อยก็คือแบบว่าเอาความคิดของข่อยนี่แหละมาแชร์ไผสิเห็นตามบ่เห็นตามก็เรื่องของเจ้ามันเป็นปัญหาของเจ้าบ่เป็นปัญหาของข่อย แต่ข่อยคิดจังซี่ เออข่อยคิดจังซี่ ในเมื่อเจ้าพิมพ์เว้าได้ เอ้า ข่อยก็เว้าได้แหละเนาะข่อยก็ตอบขึ้นแล้วเนาะข่อยขี้คร้านพิมพ์เนาะเออถ้าผู้ใดมักอ่านไปอ่านบล็อกข่อยพุ่นอืมจกตากับเลยาชาแนลพุ่นไปอ่านเด้ออืมเผื่ออันซุ่มไอ้ตีไผดีๆ สิได้รอยยัก ในสมองมันสิได้เพิ่มแหน่บ่แม่นว่านั่งเอาหูแต่เจ้าของ เขาไปแสดง concert ม่วนกุบทีบเนาะเขาบ่ได้ไปอัน อิหยังก็ทำบุญไหว้เจ้า เขาสิได้ใส่เสื้อคอเต่าใส่ชุดไทยสบายเสียงใส่ ไอ้จีบหน้านาง โอ้ยเจ้าก็เป็นบ้าให้เออเป็นบ้าโอ้ย นั่นล่ะพี่น้อง เวทีแสงสีเสียงเพิ่นจัดเต็ม โอ้ งานขนาดนี้บอก หลายล้านข่อยบอกเลยหลายล้านเพราะว่าหยังใส่สีศิลปิน ศิลปินเวทีสถานที่ใด ๆ เนาะอืมก็ต่อจากเรื่องที่คนมาบอกว่า โอ๊ยไม่ไปไอ้อหยังก็งานไทยเถอะอะไรนะ มีคนอ่า อี พี เขาที่ค่อยบอกว่ามีคนมา โจมตีผู้จัดว่า งานเธอน่ะทำให้ค่าอาหารค่าเช่าบูธอ่ะทำให้อาหารแพง โอ้ยอีบ้า บ่อยากไปงานเขาก็ซื้อบักฮุงห่านแขกมาตำกะซื้ออยู่บ่บักฮุง สิอย่าไปเอาสังคมนอนอยู่เฮียน นอนอยู่เฮียน อืม อยู่หั่นละ อืม กัดกินขนมปังกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่เฮือนนั่นจ้ะอย่าไปเถอะงานไทยมันแพง อืมถ้าบ่พร้อมไปก็บ่ต้องไปบ่ไปแล้วก็แล้วบ่ต้องไปว่าเงินเพิ่นแพงเธอรู้บ่ว่าเขาสิจัดงานในงานหนึ่งนั่นหมู่เจ้าฮู้บ่ว่ามันยากมันเย็นส่ำใดเจ๋งอีหลีได้ค่อยจัดงานได้บ่เจ๋งว้ายเสียใจจ้ะก็สิได้นั่งพิมพ์ด่าหมู่อยู่เฮือนคือเจ้านี่ล่ะให้เว้าซะหลอนๆเออ แต่จักนาทีอะสิลงตากันแน่บ่เห็นหงนี่บ่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ โอ้ย มื้อนี้กระแดดดีเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตลงเด้อขึ้นไวไปไวเคลมไวคือเลยานะจ๊ะไม่พูดพร่ำเพรื่อนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะไผมากกกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้แน่ ต้องการหมื่นหนึ่งตอนนี้ขาดอีก สามพันกว่า กดติดตามให้แน่ด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ